สรุปผลการปฏิบัติงานสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำพูนในรอบสัปดาห์ ระหว่างวันที่ 26 ถึง 30 กันยายน 2565 สสค.ลำพูนมีแอปไลน์ใหม่แล้วนะ
มาเป็นเพื่อนกันเถอะ แอดเลยแอดเลยจ้า
การดำเนินการให้คำปรึกษาแก่นายจ้างลูกจ้าง รวม 34 ราย มาพบด้วยตนเองจำนวน 9 ราย ให้คำปรึกษาผ่านทางโทรศัพท์จำนวน 28 ราย การติดต่อผ่าน LINE Official สสค.ลำพูน Connect จำนวน 2 ราย ดำเนินการช่วยเหลือลูกจ้าง เรื่องเงินค่าจ้างจำนวน 1 ราย เป็นจำนวนเงิน 2,875 บาท
การส่งเสริมให้นายจ้างลูกจ้างในสถานประกอบกิจการ และแรงงานนอกระบบ ปฏิบัติตามมาตรการ การเว้นระยะห่าง การสวมหน้ากาก การล้างมือบ่อยๆ การตรวจวัดอุณหภูมิ การลงทะเบียนไทยชนะอย่างเคร่งครัด
กสร.คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน